สนับสนุนโดย Operation บิม การสร้างภูมิคุ้มกันที่สมดุล เป็นมิติใหม่ของการดูแลสุขภาพ
สีมีปัญหาเรื่องของมดลูกอักเสบ
ใช่ค่ะ
กับกระเพาะเหมือนกันใช่ไหมฮะ
ค่ะ
มดลูกอักเสบนี่มีมีสาเหตุมาจากอะไรฮะทราบไหมครับ
ตรงปีกมดลูกอะค่ะ มัน
ปวดตรงปีกมดลูกมดลูกนะฮะ
ใช่จะปุใช่ค่ะ ใช่ตรงช่วงคุณหมอบอกว่าปีกมดลูกอักเสบเพราะเคยไปหาหมอมา
ข้างไหนฮะ
ข้างทาง
ข้างซ้าย
ค่ะ
อ่าฮะสาเหตุคืออะไรไหมมีกระแทกมีอะไรไหม
ก็ ส่วนมากจะทำงานหนักอะค่ะยกของหนักอะไรเงี้ยค่ะ
ยกของหนัก
แล้วไป ใช่ค่ะทำพวกบางทีไปวิ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะวิ่งออกกำลังกายอะไรเงี้ยก็จะวิ่งไม่ได้จะปวด
อืม เห็นบอกมันอักเสบมาตั้งแต่
โอ้
คลอดคลอดลูก
คลอดลูกคนแรกเลยค่ะเขาก็แบบว่าเขาบอกว่าส่วนมากจะเป็นพวกมดลูกค่ะคุณหมอว่าเออเกี่ยวกับมดลูกแต่พอมา
อ๋อ
ประมาณเป็นปีๆค่ะลูกโตประมาณสองสามขวบก็ไปตรวจอีกทีคุณหมอว่าเกี่ยวกับมดลูกมดลูกอักเสบอย่างเงี้ยก็คุณหมอก็ให้ทานยามาค่ะเป็นพรสแตนห้าร้อยนะคะ
อืม ก็แค่ปวด
ก็ทานใช่ค่ะมาปวดก็ก็ดีขึ้นค่ะก็หายไปแต่พอเราไปทำแบบเดิมมันก็ปวดมาอีกค่ะก็เป็นอย่างนี้มา
ปวดแบบไหนฮะปวดยังไง
มันจะหน่วงๆค่ะทั้งปวด ปวดตรงปีกมดลูกแล้วก็ใช้แล้วล้าแล้วลงตรงก้นกบอะค่ะตรงช่วงนี้ค่ะมันจะมันจะปวด
ล้าวล้าว
แล้วแล้วทีนี้
ทราบไม่ทราบสาเหตุว่าอักเสบเพราะอะไรใช่ไหม
ไม่ทราบเหมือนกันค่ะแต่
อาจารย์ครับอาการนี้คือคือจะเกี่ยวกับเรื่องของการคลอดบุตร ครั้งนั้นไหมฮะ
ก็อันนี้เดาไม่ออกนะคะเพราะว่าปกติมดลูกมดลูกอักเสบนี่มักจะเกิดจากการติดเชื้อเนาะ
อืม
ค่ะ
มีบางรายที่ที่ที่เขาเรียกว่ามดลูกไม่เข้าอู่อะฮะ
เออผมก็ไม่รู้ฮะ
มันไม่กลับไป มันไม่กลับไปที่เดิมเพราะคุณต้นไม่มีมดลูก
อ่า
เลย
เออ
ผม
ไม่รู้
เนี่ยสิฮะอาจารย์มีไหมฮะ
ผมผมก็กำลังจะสงสัยอยู่ว่าไอ้มันคืออะไรแล้วผมเชื่อว่า ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่อยู่ตรงนี้ก็คงจะไม่รู้เหมือนกันอยากจะรู้เหมือนกันอู่มดลูกมันอยู่ตรงไหน
ค่ะคือ ค่ะ
ไม่รู้ฮะ
คือปกติเนี่ยนะคะมดลูกมันจะก้อนเล็กนิดเดียวนะคะไม่ใช่ใหญ่แต่ว่าผนังมันจะหนาแล้วมันมีความยืดหยุ่นดีมากนะคะ
ครับ อืม อืม
เพราะฉะนั้นเวลาเราท้องเนี่ยมันขยายออกขยายออกขยายออกใช่ไหมคะมดลูกเข้าอู่ก็คือมดลูกมันจะต้องหดกลับไปสู่ที่
ค่ะ
อ๋อผมก็นึกว่าสุดสาย
เดิม <laughs> มันไม่มีเปลให้นอนหรอกนะ <laughs> นะคะคือมันจะต้องหดกลับไปแต่อันนี้ถ้าบอกว่ามดลูกไม่เข้าอู่ก็คือไอการที่มันจะหดกลับเข้าไปเนี่ยมันอาจจะไม่เข้าที่อ่ะนะฮะ
อ่ะ ครับ
ค่ะ
อืมไม่สมบูรณ์
ซึ่งซึ่งฮะซึ่งอันเนี้ยมันมันก็จะเป็นมันจะทำให้ปวดหน่วงอยู่ตลอดเวลานะฮะเราจะรู้สึกเหมือนมดลูกคล้อยลงไปข้าง
อืม
ใช่ใช่ค่ะ
ล่างใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ฮะ
คือพอปวดคุณหมอก็ให้ทานยา
ค่ะก็ยาที่คุณหมอให้มาค่ะ
ค่ะ
ถ้าปวดก็กินปวดก็กิน
ก็พักพอเวลาปวดก็ทานไป
แต่ก็รู้เลยว่าทำงานหนักไม่ได้
ค่ะก็บอกว่าห้ามยกหนักนะอะไรประมาณนี้ค่ะวิ่งก็พอวิ่งได้ค่ะประมาณสักสองสามวันนี่วิ่งได้ค่ะประมาณสองสามวันมาก็เริ่มมีการเหมือนเดิมอย่างเงี้ยค่ะก็เลยมันก็เออ
วิ่ง ปวดอีกมีอย่างอื่นอีกไหมฮะนอกจากปวด
ปวด อาการปวดนี่คือมันแบบ มันคล้ายๆว่ามันมันมันปวดอะค่ะมันไม่รู้จะพูดยังไง
คือปวดแล้วเนี่ยมันหมายถึงว่ามีมีอาการเช่นเป็นไข้
คือ อ๋อก็มีบางครั้งมีนะคะ
มี เอ่อปวดจนถึงเป็นไข้แสดงว่าอักเสบมากใช่ไหมฮะอ่าฮะแล้วแล้วแล้ว
ปวดมากๆใช่ค่ะ ใช่ค่ะ มันหน่วงเหมือนเหมือนจะหล่นออกมาประมาณนี้แล้วก็มันก็ต้องมามาปวดช่วงปีกมดลูกค่ะพอไปตรวจ
แล้วอาการกระเพาะนี่มาตอนไหนครับ
ก็กระเพาะนี่มาทีหลัง
อ๋อมาทีหลังเพราะฉะนั้นเราสันนิษฐานรู้แล้วล่ะว่าเป็นเพราะปีกมดลูกอักเสบ
ค่ะก็ ใช่ค่ะตอนแรกก็นึกว่ากับคือตอนแรกนี่มดลูกอักเสบอย่างเดียวพอนานๆมาเริ่มมาเป็นกระเพาะค่ะมันจะแบบมันเหมือนอะไรเศษอาหารมาอยู่หยดอยู่ตรงนี้ค่ะตรงตรงคอ
อืม อ่าอย่างนี้ไม่น่าใช่กระเพาะแล้วนะฮะ
แล้วมันก็เริ่มดันดันดัน
<laughs> ใช่ไหมครับอาจารย์ครับ
<laughs> ก็ ก็เห็นคุณหมอบอกว่า
คือถ้ากระเพาะไม่น่าจะมาขึ้นมาอยู่ตรงนี้
ไม่มันคือกดกดมันเยอะเห็นคุณหมอว่ากดเยอะแล้วก็มันมันดันขึ้นมา
เพิ่มเติมเนี่ยกรดไหลย้อนอาการมันจะเป็นยังไงแล้วมันเกิดจากสาเหตุอะไรครับ
ที่อาการส่วนใหญ่ก็จะคล้ายๆกับโรคกระเพาะมีคลื่นไส้อาเจียนปวดท้องปวดบิดมีแก๊สอะไรเงี้ยนะฮะแต่ที่แตกต่างออกมาก็คือว่าเนื่องจากกรดมันไหลย้อนขึ้นมา
ครับ อืม
แล้วก็หลอดอาหารเนี่ยมันไม่มีเมือกหุ้มแบบกระเพาะอาหาร
ครับ
เพราะฉะนั้นมันก็จะก่อให้เกิดการอักเสบอาการระคายเคืองอักเสบขึ้นมามันก็เจ็บปวดใช่ไหมฮะ
อืม
ค่ะ
ปวดอยู่ใต้ลิ้นปี่อะไรเงี้ย
ค่ะใช่
ครับ
คล้ายๆโรคหัวใจแบบที่คุณต้นพูดเมื่อตะกี้นะฮะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็อีกอาการหนึ่งที่จะพบจากกรดไหลย้อนก็คือเหมือนมีก้อนอะไรจุกอยู่ที่คอกลืนลำบากนะฮะ
อ่า
เหมือนเศษอาหารนะคะ
ใช่ค่ะ
อ่า
ติดอยู่ที่คอแล้วก็ ถ้ามากๆขึ้นมาเรอออกมาก็จะมีกลิ่นเหม็น
ดีขึ้นนิดหนึ่ง
เปรี้ยว
เปรี้ยว
ค่ะใช่ค่ะ
ขมในปากก็ได้หรือถ้ามันไปที่กล่องเสียงก็จะทำให้เสียงแหบแล้วก็
ค่ะใช่ค่ะ
อืม
มีอาการไอนะฮะ
อืมหรือบางคนเนี่ยอย่างผมเป็นก็คืออาการจะมีไอเพราะมันขึ้นมา ทำปฏิกิริยาอยู่ตรงนี้นะเพราะฉะนั้นคำเตือนก็คืออย่าทานอาหารก่อนนอนอย่าทานอาหารรสจัดนะแล้วก็เคี้ยวให้ละเอียด
ใช่ค่ะ ค่ะใช่ค่ะ
นะคนไทยเรานิสัยเสียนะอาจารย์รีบกินรีบไปนะ เสร็จแล้วทำไงฮะคุณหมอให้ยามาแล้วก็เป็นอย่างนี้ตลอด
ก็เป็นมันก็
กี่ปีฮะ
พอพอทานแล้วก็หายนิดหน่อยค่ะพอพอนี่ก็เหมือนเดิมอย่างเงี้ยค่ะพอทานก็ดีขึ้นเป็นนานเหมือนกันนะคะ
เป็นอยู่กี่ปีฮะ
ประมาณสามปีได้ก็ทานกัน
ทั้ง ทั้งปีกมดลูกอักเสบ
ทั้งทั้งหมดปีกมดลูกแล้วก็กระเพาะก็แต่กระเพาะมาทีหลังค่ะประมาณ
และกระเพาะสามปี มีไปหาหมออย่างอื่นไหมครับ
พันสี่ ก็ไปหมอก็ก็เคยตรวจเหมือนกันนะคะภายในอะไรเงี้ยกระเพาะก็เหมือนกันก็ไปหาคุณหมอคุณหมอก็ว่ากระเพาะ
อืมอืม
อาจจะมีแก๊สในกระเพาะเยอะอะไรประมาณนี้คุณหมอก็จะแนะนำอย่างนี้ก็ให้ยามาพวกเคลือบกระเพาะอะไรเงี้ยค่ะ
อืมอืม แต่ก็ไม่หาย
มันมันหายไปแบบคือ คือเราทานอะไรแบบว่านี่คือทานพวกส้มตำอะไรมันก็เป็นเหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คือมันแค่บรรเทาอะสิ
ใช่ค่ะมันก็แค่บรรเทาพ่อบรรเทา
แล้วแล้วมามาคิดว่าจะต้อง รักษาอาการนี้ให้หายได้ยังไงด้วยการรู้จักกับบิมนะฮะ
อ๋อพอดีน้องตุ้ยค่ะน้องท็อปณัฐวรรณนะคะแกนจันทร์เขาแนะนำมา
อืม
เขาบอกว่าเออพี่หนูก็เคยเป็นเหมือนกันหนูทานตัวนี้ดีมากเลยนะผมเงี้ย
อืม อืมอืม
แล้วก็เออเอามาให้พี่ทานมั่งสิบอกเงี้ยก็ก็ทานไปประมาณสักสามอาทิตย์นะคะ
อืม ทานสีอะไรครับ
ก็สีเขียว
ทานสีเขียวเช้า
ค่ะ ค่ะเช้าสอง
เช้าสองเย็นสอง
เย็นสองตอนตอนตอนทานครั้งแรกเช้าสองเย็นสองเลย
อ่าอ่า
ค่ะก็ประมาณสามอาทิตย์ก็เริ่มมันก็เริ่มดีขึ้นค่ะ เริ่มพอว่าเออน้องไม่ออกกำลังกายเหรอวันนี้โอ้พี่หนูไม่ไหวแล้วล่ะมันเฮ้ยนานแล้วนะไม่เคยไปออกเลยก็เลยไปลองวิ่งกับเขาดูเออพอวิ่งมาก็สองสามวันมามันเออ
อืม
มันเราไม่เห็นปวดเลยนี่อะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าเออดีขึ้นว่าเออตัวนี้หรือเปล่าอะไรบีมนี้เปล่า
อืมอืม
ก็เลยเริ่มทานมาเรื่อยๆก็รู้สึกว่าอาการดีขึ้นกับกระเพาะนี่ก็เริ่มแบบมันไม่ค่อยมันไม่ค่อยเลอออกมามันไม่ค่อยจุกตรงนี้แล้วมันเริ่มเบาขึ้น
เปลี่ยนพฤติกรรมหรือเปล่าฮะ
คือก็เหมือนปกตินะคะก็ทานปกติใช่ค่ะ
พฤติกรรมการกิน ก็กินปกติ อ่า
ก็ว่าทำงานมาก็บางทีทานข้าวไม่ค่อยเป็นเวลา ค่ะบางทีเที่ยงอาจจะเป็นบ่ายสามอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ อืมอืมแต่ปีกมดลูกก็ยัง
ปีมดลูกก็ตอนนั้นก็แบบ มาออกกำลังกายแล้วมันรู้สึกว่ามันรู้สึกดีขึ้นไม่ค่อยปวดแล้วมันเอ้ยมันเคยเจ็บแล้วมันไม่เจ็บอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มันอาจจะแบบออกกำลังไม่หนักพอหรือเปล่า
ไม่ค่ะคือคือวิ่งก็คือตอนแรกก็คือวิ่งสามรอบใช่ใช่ค่ะสามรอบแล้วก็เออมันไม่ค่อยเจ็บแล้วก็เพิ่มมาเป็นห้ารอบสิบรอบอะไรก็พอสองสามวันมาอืมไม่ไม่ปวดเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ระยะเท่าเดิม อืม อันนี้ทดสอบอยู่นานแค่ไหน
ก็ประมาณ ทดสอบอยู่ประมาณ สักสองสามครั้งอะค่ะก็ยังก็เหมือนเดิมก็ไม่เป็น
นี่หมายถึงว่าระยะเวลากี่เดือน
ก็ประมาณเดือนกว่าๆเองนะคะใช่ค่ะ
ประมาณเดือนกว่าๆอ๋อใช่ครับทำไมทำไมอาการของปีกมดลูกมันถึง กลับมาอยู่ในสภาพที่ไม่อักเสบ
ก็ผลิตภัณฑ์บิมอย่างที่อาจารย์พิเชษฐ์บอกเมื่อกี้มันมีฤทธิ์ต้านการอักเสบ
อืม
มันอาจจะไปช่วยระงับการอักเสบอันนี้นะฮะเพราะฉะนั้นเวลาออกกำลังกายอะไรมันก็ถึง ไม่ไม่ก่อให้เกิดอาการเหมือนเดิมเพราะว่าการอักเสบเนี่ยมันเกิดขึ้นก่อนแล้วมันตามมาด้วยอาการปวดนะฮะ
ครับ อืมอย่างนี้ก็แสดงว่าจะหาย
หายแล้วค่ะ <laughs> ไม่เป็นแล้วแล้วก็กระเพาะก็เวลาทานก็คือทำงานปกติใช่ไหมคะก็คือแบบไม่ค่อยส่วนมากทำงานกับลูกค้านี่จะไม่เป็นเวลาคือจะเลยเลยไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ครับครับ
ก็พอปุ๊บทานก็ไม่แสบไม่เป็นแบบไม่ไม่ไม่เลอมาติดใช่ค่ะ
ไม่มีเลอเหม็นเปรี้ยวมาเออ
แต่ก็จะไม่จะพยายามไม่ให้เลยแต่ว่าถ้าเลยมาก็ไม่เป็น
ล่าสุดมีไปตรวจภายในไหมฮะ
ตรวจค่ะ
เอ่อคุณหมอบอกว่ายังไงบ้างฮะ
ก็คุณหมอบอกว่าปกติ
เวลาตรวจจะตรวจทราบได้ยังไงฮะอาจารย์พอบอกได้ไหมฮะว่า
ผมผมว่าคุณต้นกำลังคิดถึงอู่ใช่ไหม
ไม่ใช่อาจารย์ ผมกำลังจะบอกว่าคุณหมอทำไมถึงสันทำไมถึงวินิจฉัยว่าเป็นปกติแล้ว
ค่ะส่วนใหญ่เขาก็ใช้วิธีคลำ
อืม
นะฮะหมอเขาจะเก่งอะฮะหมอสูหมอทางด้านสูตินรีเวชแพทย์เนี่ยนะฮะเขาจะเก่งแค่เขาคลำเขาก็รู้ละแล้วก็ถ้าสมมุติว่าคลำแล้วยังไม่รู้เขาก็มีวิธีตรวจภายในนะฮะทำแป๊บสเมียร์ดูว่าเซลล์เป็นปกติไหมมีอักเสบไหมหรือไม่งั้นก็ใช้อัลตราซาวด์
ครับครับอืม สองกล้อง เออ อืม อืม
นะฮะเดี๋ยวนี้การแพทย์ทันสมัยมากใช้อัลตราซาวด์เอาก็จะทราบค่ะ
ครับ อืม งั้นก็แสดงว่าตอนนี้หายเป็นปกติแล้ว
ค่ะ ก็ปกติแล้วค่ะ
ครับ
อ๋อ
ผมเสริมนิดเดียวครับ
ได้ครับ
คือทั้งหมดอาการทั้งหมดก็เกิดเกิดขึ้นเมื่อจากมีอาการอักเสบอยู่
ค่ะ
อักเสบซ้ำซ้อนมันก็เกิดอาการปวด ผมว่าอาจจะไม่มีการอูเปิดอูปิดอูนะฮะหรือเข้าอูไม่เข้าอู
ครับครับ
<laughs> สาเหตุเนื่องจากว่ามีการอักเสบอยู่ตรงนั้น
<laughs> อืม
ค่ะ
นะครับแล้วเมื่ออาการอักเสบหายมันก็จบ
ครับก็ถือว่าชีวิตก็กลับมาเป็นปกติร่างกายก็แข็งแรง
ค่ะ ปกติค่ะ ค่ะแข็งแรงโอ้โหแบบ ชอบมากเลย คือมีความสุขมากค่ะที่เจอตัวนี้
เออ เออเออรู้สึกได้เลยนะ
<laughs> คือศรัทธามากเลยค่ะ
เออนะฮะอย่างที่บอกนะ
คือพ่อตัวนี้แน่แล้วก็พ่อเราถึงได้เป็นอย่างนี้อะไรอย่างนี้ค่ะ
มันเป็นทัศนคติที่ดีเกี่ยวกับอาหารเสริมนะฮะอาจารย์
ค่ะ
อ่า <laughs> ก็ก็คุณต้นพูดบ่อยๆก็ดีเหมือนกัน
เออไม่เพราะว่าผมกำลังจะบอกว่า เราเราเราในยุคปัจจุบันนี้อาจจะมีทัศนคติกับอาหารเสริมหลากหลายยี่ห้อ
ครับ
ได้ผลบ้างไม่ได้ผลบ้าง
อันนั้นคือปัญหานะครับอันนั้นคือปัญหาเรามีผลิตภัณฑ์เสริมอาหารมากมาย
อืม ครับ
และราคาก็ไม่ถูกนะครับ
อืม
หลายๆคนก็เข้าไปใช้โดยหวังว่าจะมีการได้ผลบ้างไม่
ได้ผลบ้างไม่ได้ผลบ้างอืม
แต่ส่วนใหญ่แล้วก็มันก็จะได้ผลสักห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
เมื่อนั้นศรัทธามันค่อยๆหาย
อืม
แต่สิ่งที่เราเราพูดอยู่ทุกวันนี้เราเข้าใจว่าผลิตภัณฑ์ที่เราทำขึ้นมาเนี่ยมันทำอะไรกับผู้บริโภค
ครับ อืม
โมเลกุลของสารที่เราสกัดมาเนี่ยมันรูปร่างเป็นอย่างไรแล้วเข้าไปทำในร่างกายทำอะไรทำอะไรกับร่างกายทำในระดับเซลล์อย่างไร
ครับ อืม ครับ
นะฮะนั่นคือเราใช้วิทยาศาสตร์เทคโนโลยี ล่าสุดในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด
คือพูด
ในการทำตรงนี้นะครับเพราะฉะนั้นเราก็เราก็สามารถที่จะพัฒนาของเราขึ้นไปเรื่อยๆครับ
ครับ คือพูดก็พูดผมเจออาหารเสริมเยอะนะฮะแต่น้อยคนที่เป็นผู้ผลิตเป็นผู้คิดค้นวิจัยจะออกมาตอบคำถามแบบนี้ว่ามันทำได้อย่างไรมันทำจากอะไรแล้วก็อธิบายในเชิงความรู้ได้นะครับและที่สำคัญเรามีเชิงประจักษ์ก็คือคนที่รับประทานแล้วรู้สึกดีและรู้สึกหายตรงนี้ด้วยนะครับเอาละครับขอบพระคุณทั้งสองท่านครับ
Operation บิม หรือ Balancing Immunity นะครับคือกระบวนการที่คณะนักวิจัย ได้ทำการสกัดสารสรรพคุณสูงจากผลไม้และธัญพืชของไทย มาผสมกันในลักษณะเสริมประสิทธิภาพ เพื่อให้ดูแลสุขภาพของร่างกายให้แข็งแรง ผลิตภัณฑ์อาหารจาก Operation บิม ไม่ใช่ยานะครับจึงไม่ได้ไปจัดการกับอาการผิดปกติต่างๆในร่างกาย โดยตรง แต่ไปปรับระดับภูมิคุ้มกันของร่างกายให้สมดุล แล้วร่างกายก็ดูแล และจัดการกับอาการผิดปกติเหล่านั้น ตามธรรมชาติ